ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงพยาบาลตราดครบรอบ หกสิบ ปี นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดพร้อมคณะ ได้เข้ากราบนมัสการหลวงปู่บัว ถามโก เพื่อขอคำปรึกษาในการจัดหาทุน จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง หลวงปู่บัวท่านจึงเมตตาอนุญาตให้จัดสร้างเหรียญพระพุทธสิหิงค์จำลองประจำโรงพยาบาลตราด และอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวตลอดหนึ่งไตรมาส ณ อุโบสถวัดศรีบุรพาราม จังหวัดตราด วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้สุทธิทั้งหมดเข้ากองทุนหลวงปู่บัว ถามโก สำหรับจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลตราด เพื่อประโยชน์แก่ชาวตราดและจังหวัดใกล้เคียง ถือเป็นโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญและบูชาสิ่งมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ รายการจัดสร้าง เหรียญทองคำ สิบห้า กรัม ไม่เกิน เก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญเงิน สองพันห้าร้อย เหรียญ เหรียญนวโลหะ สามพัน เหรียญ เหรียญทองแดงกะไหล่เงิน สามพัน เหรียญ เหรียญทองแดงกะไหล่ทอง สามพัน เหรียญ เหรียญทองแดง สองหมื่นห้าพัน เหรียญ ชุดสามเนื้อ เงิน บวกนวโลหะ บวกทองแดง หมายเลขเดียวกัน ห้าร้อย ชุด ถือเป็นโครงการมงคลที่รวมพลังศรัทธาชาวตราด และพุทธศาสนิกชน เพื่อสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริง